สวัสดีครับ ผมเตช เตชะพัสริ จากบริษัท TEC Tech Corporation บริษัทของเราเป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดและการสื่อสารสมัยใหม่ให้กับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เฉพาะในกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี บริษัทของเรามีบริการ สาม ส่วนครับ ส่วนที่ หนึ่ง Marketing Consult เราเป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดและการวิจัยทางการตลาดครับ สอง เราทำเรื่องของ Marketing Support เราช่วยเหลือสนับสนุนด้านการตลาดทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ภาพรวมทั้งหมดครับ สาม Marketing Solution เรารับบริหารสร้าง Solution ให้กับองค์กร Anything possible ทุกสิ่งเป็นไปได้ถ้าให้เราทำ